อยากคุยอยาคุยเดินมาเองครับไม่ไม่ไม่เดินดต้องอย่างนี้ดิลดลนะลดลลดลบได้ลดลบได้ไอ้ฮัลโหลเตรมเลยนะเผื่อได้อุ้มศพออกฮะมันเปิดแล้วคุยอไสัสอะไรมึงเอออะไรนีฮะคุยสัสนไปมาันวเเดี๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเเดี๋ยวเดี๋เดีเดี๋ยวเเดี๋ยวี๋ยวเดเดี๋ยวเดเดี๋ยวี๋ยวเดี๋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 ยวเดีเดี๋ย ยอรบ้ายี่ไรตัดบ้ายี่ไรบ้ายีรตายดิโง่เป็นยี่ะไรบายอยี่อะไรเ่อะไรตเลยสัตว์อย่างโง่อะมึงอับกูไล่ไับ้ามนะบ้ามึงบ้ามงไังบไเบ้าอย่างมีบัวอยตับ้าย่งมีบัวอยเนี่ยอาตลเป็นไปืนร้งอเหี้ยมาดีมาดีมาดิมาดิมาสอเป็นป้าสวยสวยอ่ะ เอ็นดีแต่วันนี้ีใครซื้อตัวไหมครับปล่อยปล่อยเช่าตัวละครบชุดผ้ดีชุดผ้าดีเห่าดีควรผ้หน้ยชั้หนยเอดีหมดมเรเวงจัดเลยมีใครซื้อตัวละครรับไหมครับคนละสองแต่พร้อมกระสุนเลนครัมโอ้ปิีบปิลิปิลิปิลิปิลปิลิไิลลิบปลิปลิปิลิลิปิลปลิอมลลล้ลไลล เปลี i, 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 ่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยอะไรกันวะงงงงเมื่อกี้แม่แทงพี่กอนน้นอะโหของก็หมดโอ้ชีวิตเสียคยเอ้ยเร็วเยไอ้ันปูดิไอ้สัตว์ไปูอะไรเสียงไอสัตว์ไอ้สัตว์เยอะเยี่ยมคุยเลยเยี่ยกระจอก โอ้ยไม่มีของจะไปเซตเซตไม่ทันต้งเปิดไม้ให้หมดเลมึงปิดไม้ให้หมดเลยมึงปิดไม้ให้หมดเลยมึงเปิดไม้ให้หมดเลมึงปิดไม้มึงปิดไม้หมดเลยมึงจะร้องควยเลยวะเอาเอาสอบออกปีกาเอาดีกว่าเอาสอบออกดีกว่าเว้ยเอาสอออกดีกว่าเว้ยมื่อเอากูบ้าเียปะลีมึงหนึ่กูบ้าเอาปะเอาปะมึงกว่าเม่หนึ่งกว่าเอาปะเอาปปะเียบอีเาเฮ้ยปะนีเอาปวยไรควยไรจจยไรควยไรเมอกาไอ้ ดดไปน้องโดดไปน้องโดดไปโดดไปชุบเพื่อนีชุบเพื่อนโดดไปชุบเพื่อนชุบเห็นมเพื่อนนอนตายไ้เนี่ยเฮ้ยชุเพืนป้าเฮ้ยชุบเพื่อนดิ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 ชุบเพื่อนเดชุบเพื่อนเดชอ้ ตัดจอกเที่ยคุยกาคิ้วตัดดีเมทคยเป็นเที่ยเลยมึง่อยคุยเยอะดีเมทเไอ้คุยคิงตีไม้ทิ้งอยู่เลยอยตีไปทิ้งนะพีุ่ยอาเพื่อนม่มีของแต่งงลาเต้ชิคาโก้ชูพีนี่ไม่มีใครชบพีนเลยอ้เงี้ยมาเอเดียดีหมดเอเดีดีหมดเอดดีตายโง่ต้ยเอเดียดีหมดชุไมไหนพี่เี่ยอะไรกันบนนะปิดไม่ลง

กตอกเหี้ยเดียวเลยหมดเนี้ยห่วยเหมดเนี้ยหี้ยหมดเนี้ยหมเี้เหี้ยเอเด้เยเนี้ยายไอ้เหมนเด้เปวไอเหมือนเด้เนแบงไเีอยตัวเองเยเนาะเ่อข้าอไเงี้ยไ่มีอะไรเไม่มีอะไรเงี้ย่้าอไรเงี้ยเผือ้อไรเงี้ยเืไอ้าไเหี้ยเผอ้อไเงี้ยเมื่อ้อไเงี้ยเผื่อ้าอไเงี้ยเผื่อข้าอะไเงี้ยเผื่อ้ไอะไรเงี้ยเผื่อ้าอะเี้ยเผื่อี้าอไเี้ยเ่อ้อไรเี้ยเอ้อะไเงเอ้าอไเียเอ้อไเียเ เอ็อมามันเย่มาตัเยมาตบมมาตบมเยเองดาเองจด้านไเอยมไดบานเอมชบานหอย่างมีบทดีไนมาีมาฟันตัวเองดีมาเองดีมาเมื่อเขมเมื่อไปขึ้นมาีีเยอะๆดีกยอๆัย่างมีเลยสัตว์ายแล้วาแล้วกูลไอบลีดนมาเีมานมาดีมาดอเวยมีบคว้าเพกลับแรเลับเ สวยกับเล็กเพื่อนบอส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  กันไว้ยังงงอยู่เลยหยุดพี่ตอนโดนแทงไว้หยินจะไปอุ้มพี่ตอนมาชุบแต่ว่าโดนแย่งศพอย่าเพึ่งสปอยนะคะอย่าพึ่งสปอยนะอย่าพิ่งสปอยนะอย่าพึ่งสปอยนะหยิยนขอรู้เองในเมือง